สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันนี้วันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 ค่ะ เช้านี้หนิงก็จะมาอัปเดตนะคะ เม็ดพันธุ์ไม้ป่า นี่ก็คือขนุนป่าหรือขนุนปานนะคะ ตอนนี้ถึงฤดูกาลแล้วนะคะ ผลสุกนะคะ หนิงก็เก็บเม็ดนะคะ มาล้างทำความสะอาดนี่แบบนี้นะคะ เราจะล้างเอาเนื้อเขาออกก่อนนี่นะคะ แบบนี้อ่ะแกะให้ดูหน่อยแกะตรงนี้มีเม็ดไหม
อ๋อ มี
อ่ะพวกนี้
มี
นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นยวงๆเหมือนขนุนเลยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวติดหวานนิดหน่อยนะคะ ไหนเอ่ย นี่นะคะ
ไม่เคยทันกระรอกสักที
<laughs>
กระรอกชอบมาก
นี่นะคะ ขนุนป่าหรือขนุนปานนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้ไปปลูกนะ เมล็ดพันธุ์หนิงมีพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ
อันนี้ คือเขาสุกเกินจนรับประทานไม่ได้แล้ว นี่เม็ด
เม็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เม็ดเล็กๆนะคะ นี่ อันนี้คือเม็ดที่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็คือแกะล้างเนื้อออกนะคะ แล้วก็ล้างเยื่อใสๆนะคะ นี่
แล้วเราก็ล้าง
นะคะ นี่นะคะ เอาตัวอย่างเม็ดที่เป็นเยื่อๆใสๆขึ้นมาให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่างหน่อย เพราะว่าเราต้องล้างออกให้สะอาดนะคะแล้ว
บางเม็ดก็จะมีเยื่อหุ้ม
เยื่อใสๆแบบนี้เนี่ยค่ะ เราต้องมาแกะออกนะคะ ไม่อย่างนั้น
ถ้าไม่แกะมันจะเน่า
จะทำให้เม็ดเน่านะคะ เป็นราเสียได้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ขนุนป่าพร้อมจำหน่ายแล้วนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ หมกขุยมะพร้าวจัดส่งนะคะ นี่เลย ลูกค้าจะนำไปเพาะเป็นต้นกล้าก็ได้นะคะ หรือ <laughs> อะไรนะ เอาไปต้มกิน <laughs> ก็ได้นะคะ นี่ เมล็ดพันธุ์ของเราสดใหม่ตามฤดูกาลนะคะ ลูกค้า เมล็ดพันธุ์บางอย่างก็หมดฤดูกาลแล้วเนาะ ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสั่งซื้อได้ค่ะ